สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน SC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็ช่วงกลางวันแอดก็จะตลอดนะครับ ก็หาคลิปแล้วก็เย็นๆก็จะมาลงนะครับ วันนี้ก็น้องแอนนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายน้องแอนนานแล้วนะครับ แกก็ฝันนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แต่วันนี้แอดคิดว่าฝันของน้องแอนน่าจะพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อน FC ได้นะครับ สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะไม่เจอกันนานเลย
โอ้นานมาก
เป็นยังไงช่วงที่แล้วมาไม่ค่อยฝันหรือยังไง
ฝันมันก็ฝันนั่นแหละ
เข้าไหม
ฝันได้แต่เขามาบอกแค่เลขตัวเดียวเนาะแล้วให้เราจับคู่เอาอย่างนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วฝันเห็นพญานาค2 คืนเลย เขาให้เห็นแค่บนหัวเขาน่ะเลข0ตัวเดียว แต่เขาก็ไม่บอกว่าเลขอะไรหนูก็เป็นคนที่ตีเลขไม่เป็นเนาะ
อืม
แล้วก็
แล้วงวดนี้ยังไงครับ
งวดนี้ก็ฝันว่ามีผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายใส่หมวก
อืม
ผู้หญิงอ่ะไม่ได้ใส่ คล้ายๆกับคนขายลอตเตอรี่นั่นแหละ เขาบอกว่าเขายื่นกระดาษมาให้เนาะตอนแรกเราก็มองนึกว่าเป็นกระดาษธรรมดาพอเขามาวางใส่แบบเหมือนบนไม้หรืออะไรสักอย่างหรือพื้นอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะว่า
อืม อืม อืม
ใบเนี้ยมันมีใบเดียวมันเป็นใบรางวัลที่หนึ่งนะเก็บไว้ดีๆเขาว่าอย่างนี้
อืมอืม
หนูก็ว่าโอ๊ยพูดแล้วขนลุก
อืม
หนูก็เลยว่าฮะทำไมเขาเอารางวัลที่หนึ่งมาให้เราใบเดียวทำไมเขาไม่เก็บไว้เองเนาะหนูก็เก็บไว้พอหนูมองไปหนูก็เห็นเลข6ตัวเลย
อืม
เห็นเลขตัวเองก็ตกใจเนาะเอ้าถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วฉันจะไปเบิกยังไง <laughs> ก็คิดกับตัวเองนะ
อืม อ๋อ
มีแบบนี้อีกเห็นเป็นตัวเลข6ตัวเลย
อืม
เรียงกัน
แค่กระดาษมันเป็นกระดาษขาวหรือว่ากระดาษลอตเตอรี่
ตอนแรกอ่ะเรามองไอ้หนูอ่ะมองไปใช่ไหม
อ่า
มันเหมือนกับกระดาษสมุดธรรมดานั่นแหละ
อืม
แต่พอหยิบมาแล้วเขามาวางไว้ให้เขาวางไว้ให้แล้วหนูหยิบมาดู
อืม
มันกลายเป็นลอตเตอรี่งวดนี้มันเป็นรูปหน้าปกงวดนี้ด้วย
เอาเหรออ๋อ
ให้มันหนูตกใจหนูพูดเลยหนูก็ขนลุกนะ
อืม
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วเนาะหนูเป็นคนที่ชอบเลขอ่ะชอบตัวเดียวหนูชอบเลข9หนูก็ไม่รู้หนูก็เล่นแต่94ใช่ไหมหนูก็คิดว่า 9มาแต่งวดนี้หนูชอบ6หนูชอบ 6เอ้าแล้วทำไมลอตเตอรี่มันไม่มี6วะมีเลข807 812
อืม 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 โหหกตัวเนาะ
แปลกไหม 6 ตัวเลยหนูตกใจเลยนะ
อืม
แล้วฉันจะไปเบิกยังไงฉันจะทำยังไง
อืม
ก็แบบ
คือแต่ในฝันก็ยังไม่รู้ว่าเลขนี้มันจะใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
แต่อืม
แต่ก่อนที่เขาจะไปจากหนูนะเขาบอกว่า
อืม อืม
เก็บไว้ดีๆเก็บใส่กระเป๋า
อืม
หนูก็ถือมาหนูก็เก็บ
อืม
หนูก็เก็บหนูก็เก็บไว้ใส่ตรงหน้าอกหนูอย่างนี้แหละ
อืม
โอ้ยฉันถูกฉันจะทำยังไงดีเนาะ
อืม
ฉันทำตัวยังไงเนาะฉันเขาว่าห้ามกรีดห้ามร้องนะเขาว่า
อ๋อ
เขาห้ามแบบห้ามให้คนรู้นะเขาว่า
เอาเหรออืม
เขาว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ เขาบอกว่านี่คือรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อ่ะย้ำตัวเลขอีกทีครับ
807 812
อืม อืม
แต่คนเนี้ยมันชอบ6
อ๋อชอบหกแต่ไม่มีเนาะในความฝัน
ใช่ งวดนี้ชอบ6งวดที่แล้วเราชอบ9
อืม
แล้วเป็นคนที่ชอบฝันเห็นพญานาคองค์ปู่นิลการสีดำ จะฝันเห็นตลอดเลย
อืม
ตกมาปีนี้หนูจะฝันเห็นแต่พญานาค
อืม โอ้
ทีนี้ญาติไปคำชะโนดถ่ายรูปมาหนูขนลุกเลยเพราะว่าองค์เดียวกับที่หนูเห็นเพราะว่าตอนที่หนูฝันอะเห็นองค์นิลการหนูอะไปยืนบนโขดหินหนูยกมือไหว้เขาหนูบอกว่า
อืม
ลูกอยากหมดหนี้หมดสิน
อืม
ลูกอยากมีเงินมีทองเขาก็พยักหน้าและเขาก็ยิ้มแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาให้งวดนี้หรือเปล่านะ
อืม อ๋ออุ้ย
จริงๆดูดิขนลุกอ่ะ
หลังจากนั้นก็ตื่นเลยใช่ไหมหลังจากเข้าไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
เขาว่าเขาย้ำแต่คำว่าให้เก็บไว้ดีๆเลขตัวนี้นะ
อืมอืม อืม
หนูเห็นเขาขายลอตเตอรี่หนูก็พยายามมองหานะ
อืม
มันไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะไปหายังไง
เนาะ
แค่นั้นแหละ
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ ถือว่าฝันดีนะฝันเห็นเลข6ตัวเนาะ
<laughs> แปลก
ก็ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงเราเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ อ่ะยังไงวันนี้จบแค่นี้ขอบคุณน้องแอนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชค